ปัจจุบันนี้เนี่ย เวลาในหลวงเสด็จต่างจังหวัดเนี่ยนะครับ จะมีการขนรถพระที่นั่ง ขนรถพระที่นั่งของพระองค์เนี่ย ขึ้นเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ แล้วก็มาจังหวัดนั้นๆแต่ส่วนรถขบวนอื่นๆเนี่ย เขาจะจัดจาก จังหวัดนั้นๆนะเอาละ คราวนี้ลองมาดูว่า ในการรักษาความปลอดภัยลักษณะแบบนี้เนี่ย ผมถามว่าเพื่อความปลอดภัยขององค์พระมหากษัตริย์เนี่ย รถกันกระสุนหรือรถที่มันมีความปลอดภัยสูงสุดเนี่ย พี่ว่ามันควรจะมีหลายคันไหมเอางี้ก่อนจริงๆมันมีหลายคันก็ได้นะ แต่ผมถามว่าถ้าเกิดมันมีหลายคันไปอยู่จังหวัดนั้นคันหนึ่งไปอยู่จังหวัดนี้คันหนึ่งไปอยู่จังหวัดนู้นคันหนึ่งเนี่ย หนึ่งมันมันซื้อของเพิ่มละหนึ่งนะฮะสองมันต้องเสียค่าบำรุงรักษาอีกด้วย วิธีการนี้ประหยัดกว่าประเด็นที่หนึ่งนะฮะประหยัดกว่าและประเด็นที่สองที่สำคัญคือ หน่วยงานกองทัพอากาศนะครับหน่วยงานกองทัพอากาศ ได้ทำการวางแผนรายปีอยู่แล้วว่า งบประมาณในการขนย้ายรถต่างๆเหล่านี้ มันขนเป็นเที่ยวบินเม เป็นเที่ยวบินฝึกของนักบินกองทัพอากาศ ต่อให้ไม่ขนรถมันก็บินอยู่แล้ว เพราะมันเป็นเครื่องบินฝึก เป็นเครื่องบินสำหรับฝึกนักบินพอพอนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ในหลวงทำเนี่ยในหลวงไม่ได้แยกออกมาเป็นหน่วยงานราชพาหนะเฉพาะพระองค์แล้วใช้เฉพาะพระองค์ด้วยไม่ใช่ครับใช้รวมกับประชาชนใช้รวมกับเครื่องบินฝึกใช้รวมกับเครื่องบินที่ช่วยเหลือประชาชน ไอ้เครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ เนี่ยเวลาขนศพขนอะไรก็ใช้ลำนี้ แล้วพอเวลามาฝึกก็ใช้ลำนี้เพราะฉะนั้นวางแผนสำหรับการขนขนย้ายรถคันนี้และไม่ได้ย้ายขนย้ายเฉพาะรถอย่างเดียว ส่วนล่วงหน้าของทีมงานรักษาความปลอดภัยก็ไปพร้อมลำเดียวกัน พอนึกออกไหมครับสุดท้ายเนี่ยวิธีการวางแผนลักษณะแบบนี้เนี่ย ถูกกว่าปลอดภัยกว่าแล้วก็ใช้ร่วมกับประชาชนซึ่งผมจะอธิบายว่า สหรัฐอเมริกาไม่ใช่แบบนี้ด้วยนะ Secret Service ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ย มันมีเงินงบประมาณสำหรับ Secret Service คือเป็นเงินสำหรับดูแลความปลอดภัยให้กับประธานาธิบดี Air Force One ที่เราเคยดูหนังอะ Air Force One ประธานาธิบดีก็ใช้คนเดียวครับ คนอื่นไม่ได้ใช้ด้วย แต่เครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ ที่ในหลวงขนที่ใช้ขนรถราชพาหนะเนี่ยประชาชนก็ใช้ร่วมกัน ไม่ได้แยกออกมาเฉพาะต่างหากเพราะยังไงเราก็รู้อยู่แล้วว่าประเทศเราเงินงบประมาณมีเท่านี้มันเลยต้องใช้แสวงประโยชน์ไปร่วมกัน อันนี้ก็คือเรื่องของการขนย้ายรถราชพาหนะเนี่ย Secret Service ของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ใช้มากกว่าเราอีกแต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้อยากเปรียบเทียบแต่ผมเพียงแต่จะเล่าให้ฟังว่า สถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานั้นเนี่ย ได้มีการปรับเปลี่ยนนะแม้กระทั่งปัจจุบันในการ เสด็จพระราชดำเนินต่างๆเนี่ยก็เริ่มปรับเปลี่ยนในเรื่องของ เสด็จไปพร้อมกับประชาชนนะครับรถสวนได้อะไรได้นะ ถ้าคุณบอกว่าจะรถติดเพราะสถาบันเนี่ยจริงๆรถชนกันติดมากกว่านั้นอีกนะ ไอ้ทุกวันนี้ที่ใช้ชีวิตปัจจุบันเนี้ย รถชนกันทีนึงเนี่ยนะโอ้โห ติดสนั่นเป็นชั่วโมงเลย